สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็กำลัง เตรียม ปลูกทุเรียนนะคะ ขุด ท่อน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ บ้านทุเรียน ทำบ้านทุเรียนได้หกหลังนะคะ นี่ ทำทำเป็น ภูๆขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ ระบบน้ำก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะ นี่ตรงท่อนี้ก็ขุดเรียบร้อยค่ะก็เหลือแต่เอารถมิโครมากลบนะคะ สวัสดีค่ะพี่กบ
สวัสดีครับ
ขาวๆนี่คืออะไรคะ
หวานโดละไม้โดละไม้ครับ
หว่านเพื่ออะไรคะ
ปรับสภาพดินนะฮะ
อ๋อ ปรับสภาพดิน
ดินที่เอามาเป็นโคกเนี้ยเป็นดินลูกรัง ก็ เอาโดลไม้หว่านไว้ก่อน ก่อนปลูกเลยครับ
ต้องทิ้งไว้กี่วันคะ
ก็ไป ก็หว่านไว้ เราจะปลูกทุเรียน
นี่นะคะ
อืมตอนนี้ก็
บานไว้
รดน้ำทิ้งไว้ก่อน
ตรงนี้จะลงพันธุ์อะไรคะ ทุเรียน
มีหมอนทองมี มีหมอนทองมีเอ่อ กระดุมมีเอ่อชะนี
โอ้โห ตอนนี้ก็เตรียมอยู่นะคะ ยังไม่ได้ลง ปรับสภาพดิน นู่น เราไปดูค่ะ
พอบางๆนะอย่าไปหวานนะ
หว่านบางๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพิ่มมาเจ็ดหลุม เจ็ด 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 เจ็ดโพน
แปด
แปดแล้ว
เก้าแปดเก้า
อ๋อ จากนั้นยังไม่หวาน
แปด
ตรงท่อนี้ยังไม่ได้กบ เดี๋ยววันนี้นะคะ รถจะมากบวันนี้แหละ เนี่ยเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ โอ้โห ปรับสภาพดินก่อนลงทุเรียน เช้าๆอยู่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ที่ไร่ อืม อันนี้เสร็จแล้วเนาะ ประมาณนี้เนาะ
เอามาให้ทั่วเลยครับ ต้องไงเอาข้างใน อันนี้ไว้ แล้วแว่นเราจะเอาไปไว้
เดี๋ยวตอนที่ลงปลูกนะคะ ก็จะถ่ายทำเพิ่มนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลย แต่ว่าแค่เตรียม เตรียมบ้านให้เขา บ้านทุเรียน <laughs> ปรับสภาพดินแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง บางคนก็กำลังเตรียมเหมือนกันเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ แชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ
ตรงร่องไง
สำหรับคลิปนี้ก็
ที่ท่ออะไรเงี้ย
บรรยายเพียงถ่ายคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็กำลังเตรียมแล้วก็เดี๋ยวเตรียมลง เดี๋ยวลงเพิ่มเติมยังไงนะคะ ก็จะถ่ายเพิ่มนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นเพื่อนกันนะ สวัสดีค่ะ